สวัสดีจ้า กินแซ่บสไตล์เหมยลี่จ้า วันนี้เมนูแซ่บนะคะพี่น้องจ้า เมนูแซ่บๆ ตำมั่วซั่วจ้ามื้อนี้ ใส่ทุกอย่างที่มีในตู้เย็น ขนมจีนก็มีนะคะ โคลาบี้ โคโลบี้กรอบ รสชาติคล้ายๆมะละกอ แต่ว่ามื้อนี้มีบักหุ่งอยู่ก็เลยบ่ได้ตำโคโลบี้ ก็เลยเอามากินแบบกับแกล้มเอา กินแบบกัดกรอบๆ ตำเองค่ะ ผักในสวน แม่ปลูก บ้านเหมยเอิ้นว่าหมากงูเงี้ยว ทางอื่นเอิ้นว่าหยังจ้ะ กรอบ หอยโจงโดงค่ะ อุ๊ย สวยงามอีกแล้วค่ะ นี่ กินกับน้ำส้มตำ แซ่บ ต้องขอขอบคุณพี่นุชนะคะ พี่นุชกินแซ่บแบบนุชที่ส่งหอยจงโดงมาให้กินค่ะ กรุบ แซ่บ อร่อยมาก แมงกะพรุน กรุบกรุบจ้ะ เอาละจ้ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวจะไปต่ออีก EP 2 จ้า เดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวเกินไปนะจ้า พบเจอกันอีก EP 2 นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย